สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายนะคะ วันนี้ก็ แดดแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงบ่ายไม่มีเมฆเลยค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ชากหมากนะคะ ชากหมากบ้านฉางเนาะ ก็อยู่เป็นถนนที่อยู่ด้านหลังวัดนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้เรามีที่ดินภบทขายอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแปลงละหนึ่งไร่ แล้วก็ มีมีแปลงละหนึ่งไร่ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่อีกสามแปลงนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งแปลงละไร่ได้ หรือจะเอาทั้งหมดหนึ่งไร่ก็ได้ หรือสามไร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่ของชากหมากนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงหนึ่งไร่ที่อยู่ติดถนนหลักนะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องว่า ทำไมที่ดินติดถนนหลักถึงราคาราคาแพงนะคะ ก็เรามาคุยกันให้เห็นภาพกว้างๆเลยนะคะว่าที่ดินที่อยู่ในที่อยู่ติดถนนหลักสิ่งแรกที่ทำให้ราคาที่ดีกว่าก็คือว่าการเข้าถึงได้ง่ายกว่าถูกไหมคะเพราะว่าที่ดินที่อยู่ติดถนนหลักอะค่ะเวลาที่เข้าถึงอะค่ะมันก็จะสะดวกสบาย ซึ่งความสะดวกสบายตรงนี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ที่ดินที่ติดถนนนะคะมันมีราคาที่ดีกว่านะคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าอาจจะแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะคะราคาก็จะถูกบวกเพิ่มขึ้นไปอีกเนื่องจากการเข้าถึงที่ง่ายกว่านะคะ ประเด็นที่สองที่ทำให้ราคาที่ดินติดถนนมันมีมูลค่าที่สูงก็คือ การมองเห็น คำว่าการมองเห็นหมายความว่าที่ดินในแปลงนี้นะคะในเมื่อมันติดถนนหลักใช่ปะคะมันก็เลยจะทำให้แบบคนผ่านไปผ่านมาสามารถมองเห็นได้ง่ายถึงแม้ว่าเราไม่ได้ค้าขายเราอาจจะทำบ้านหรือทำที่เปล่าๆก็แล้วแต่การมองเห็นเนี่ยสามารถมองเห็นได้ตลอดใครผ่านไปก็มองเห็นได้เพราะฉะนั้นการมองเห็นที่มากขึ้น มันเลยส่งผลให้ ที่ดินแปลงที่ติดถนนหลักอะค่ะสามารถที่จะทำประโยชน์หรือทำสิ่งต่างๆได้มากกว่าการทำที่อยู่อาศัยถูกไหมคะเพราะว่าสมมุติว่าเราทำที่อยู่อาศัยก็ได้ทำร้านค้าก็ได้หรือทำที่พักก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เคยเป็นมันเป็นเป็นผลทำให้ที่ดินที่อยู่ติดถนนหลักหรือถนนใหญ่อะค่ะ มีมูลค่าที่สูงกว่าเนื่องจากอรรถประโยชน์ของที่ดินแปลงนั้นนะคะยิ่ง ยิ่งแปลงสวยมีหน้ากว้างอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้ ราคาที่ดีขึ้นราคาสูงขึ้นกว่าแปลงอื่นๆนะคะเพราะนั้นคนไหนที่กำลังดูที่ดินนะคะโดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบหาหาที่ดินที่อยู่ติดถนนหลักติดหน้าถนนเอ่ยอยู่ถนนตรงไหนถนนกว้างไหมอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะแต่แน่นอนค่ะถ้าลูกค้าที่สนใจที่ดินแบบนั้นต้องยอมรับในเรื่องของราคานะคะว่าราคามันก็จะ กระโดดขึ้นไปที่สูงกว่าความ ความเป็นจริงมากๆเลยนะคะแต่ตอบไม่ได้ว่าสมเหตุสมผลอยู่ที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับทำเลขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะอีกมุมนึงที่เอ่อ ที่ดินติดถนนใหญ่เนี่ยมีมีมีราคาที่สูงกว่าก็คือว่าเขาจะได้เปรียบในเรื่องเวลาที่สาธารณูสาธารณูปโภคต่างๆมาถึงเนี่ยแปลงที่อยู่หน้าถนนก็จะได้ก่อนถูกไหมคะเช่นทางระบายน้ำถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาเหล่านี้ค่ะก็จะทำให้ที่ดินแปลงนั้นนะคะได้ก่อนคนอื่นได้ก่อนที่ดินที่อยู่ในซอยถูกไหมคะเพราะว่าความที่เขาอยู่ติดถนนหลักเพราะนั้นเวลาที่เขาทำ ประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับถนนสาธารณะหรือเกี่ยวกับสาธารณะมันก็จะได้รับผลกระทบกับแปลงที่อยู่ติดถนนเส้นนั้นโดยปริยายนะคะมันเลยทำให้ราคาของที่ดิน แปลงที่อยู่ติดถนนหลักค่ะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแนะนำหรือจะเชียร์ให้ไปซื้อหาเฉพาะที่ที่มันติดถนนหลักนะคะขึ้นอยู่กับ กำลังความสามารถขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการที่ดินอันนั้นไปทำอะไรนะคะแต่ว่าเพียงแค่เราจะแจ้งว่าทำไมถึงราคาที่สูงขึ้นนะคะคราวนี้วันนี้ที่มาอยู่ที่ชากหมากค่ะเราอยากจะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งที่อยู่ติดถนนหลักซึ่ง ที่ดินแปลงนี้นะคะขนาดหนึ่งไร่มีหน้ากว้างที่ยี่สิบเอ็ดเมตรเป็นเป็นหน้ากว้างที่ค่อนข้างจะทำประโยชน์ได้ดีมากเลยค่ะแต่มีมีข้อจำกัดอันเดียวคือเป็นเอกสารสิทธิ์ภบทนะคะแต่ว่า แม้ว่าเขาจะเป็นภปทแต่มุมนี้ค่ะแล้วก็ทำเลตรงนี้ที่เรากำลังจะพาไปดูนะต่อจากนี้นะคะจะให้เห็นความสะดวกสบายจะให้เห็นความสวยงามแล้วก็จะให้มองเห็นว่าสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยหรือกำลังมองหาที่ดินที่สามารถที่จะทำเราจะเรียกว่าสามารถทำประโยชน์ได้เลยนะคะเพราะที่ดินแปลงนี้เนี่ยแม้ว่าเป็นภบทก็จริงแต่มีไฟฟ้าผ่านนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ถนนที่เป็นถนนหลัก เป็นกว้างประมาณเกือบสิบเมตรถนนเส้นนี้สามารถผ่านไปยังถนนหลักของบ้านฉางคือเส้นสามสามเจ็ดหกแค่ประมาณสามนาทีแล้วจากตรงนี้จากเส้นสามสามเจ็ดหกไปเส้นสามหกก็แค่ไม่นานเองค่ะ สามถึงห้า นาทีก็ถึงเส้นสามหกมันเป็นทำเลที่มันสะดวกตรงนี้เนี่ยค่ะสมมติท่านท่านไหนนะคะแน่นอนเราอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องภบทซึ่งมันยังไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะบอกว่าท่านไหนที่ทำธุรกิจนะคะกำลังมองหาที่เช่าตรงนี้ค่ะเหมาะเลยทำ หนึ่งซื้อไปเลยเป็นของตัวเองสามารถดีกว่าไปเช่าอีกนะคะเพราะว่าสามารถทำประโยชน์คือ เรื่องเรื่องเอกสารสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งแต่เรื่องความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องการใช้ประโยชน์ณก่อนจะมีคนมาทำอะไรกับพื้นที่เรามันเราตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นโฉนดหรือเมื่อไหร่จะมีทางการมาเอาคืนเราตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่เราตอบได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่เราเป็นเจ้าของอยู่ค่ะเราสามารถสร้างประโยชน์กับเขาเราสามารถให้เขาหาเงินให้กับเราเราสามารถให้เขาตรงนี้ค่ะสร้างการประหยัดเงินให้กับเราจากการที่เราต้องไปหาที่ดินที่เป็นโฉนดซึ่งมีมูลค่ามากกว่าตรงนี้ประมาณสี่หรือห้าเท่านะคะเราก็เลยอยากจะ พามาดูทำเลแล้วก็ให้ดูความสวยของแปลงนะคะ แปลงนี้ค่ะหน้ากว้างของแปลงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตร ด้านข้างอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เมตร แปลงนี้มีข้อตำหนินิดเดียวก็คือว่าอาจจะต่ำกว่าถนน แต่แม่น้ำไม่ท่วมนะคะ น้ำไม่ท่วมสามารถที่จะเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลย ข้างๆมีเพื่อนบ้านแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็มีรถผ่านเข้าออกได้ดีมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพถนนนะคะว่า ถนนด้านหน้าแปลงนะคะเป็นยังไงเนี่ยเลยค่ะ ถนนกว้างมาก ถนนดีมากๆเลยด้วยค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะสำหรับทางนั้นแล้วก็ด้านฝั่งตรงข้ามเราก็มีเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยพามาดูตรงนี้ ซึ่งเป็นที่ที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาออกไปด้านนอกบังเอิญต้องอยู่ในรถค่ะร้อนมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพาดูนี่คือฝั่งตรงข้ามของแปลงนะคะ ก็จะเป็น มันสำปะหลังเนาะ นี่คือฝั่งตรงข้ามแต่ว่าอันนี้เป็นเพื่อนบ้าน โอเคค่ะ ก็มาต่อกันนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้สัญญาณหายไปนะคะ ก็เราก็จะพามาดูที่ดินแปลงนี้ละค่ะ เพราะว่า เป็นที่ดินที่สวยนะคะ เพราะหน้าหน้าถนนด้านหน้ากว้างมากเลยค่ะ คือมากกว่า สิบ เมตรเลยนะคะ แล้วก็เป็นคอนกรีตแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อ๋ออันนี้เลยนะคะอันนี้ก็ให้ดูภาพ นี่คือถนนด้านนี้ถ้าเราตรงไปนะคะ ก็จะไปออกถนนอ่า สามสามเจ็ดหกเนาะซึ่งซึ่งสามารถจะเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปเส้นสามหกแล้วก็ฝั่งตรงข้ามไปนิดเดียวก็เป็นสนามกอล์ฟแล้วนะคะ นี่ในบริเวณรอบๆค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูรอบๆ นี่เลยนะคะ นี่ อ่าเนี่ยค่ะ มีหญ้านิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เป็นหญ้าแบบหญ้าที่ไม่ไม่ไม่สูงมากนะคะ ตัดออกนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่คือถนนด้านหน้านะคะ ฝั่งตรงข้ามก็นี่คือเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะ นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็นี่มีเพื่อนบ้านละ เพื่อนบ้านหลังใหญ่มากนะคะ